Asean Connect วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะคุยกันถึงเรื่องร้อนๆนาทีนี้ไม่พ้นถึงเรื่องราวเกี่ยวกับไต้หวันค่ะ แต่ว่าจะไม่คุยกันเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องอิทธิพลทางวัฒนธรรมของไต้หวันกับอาจารย์เจษฎาสารทองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายอย่างในประเทศไทยใช่ไหมคะที่เราได้รับอิทธิพลมาจากไต้หวัน
เอาจริงๆเรื่องง่ายๆเลย เคยโดนทักผิดไหมครับ เวลาที่เราบอกว่า I'm from Thailand แล้วคนบอกว่าเอามาจากไต้หวันเหรอ เคยเคยโดนไหมฮะ
โอ้ บ่อยมากค่ะ บ่อยมาก
ใช่ไหมครับ โดยเฉพาะที่สหรัฐนะ เพราะว่าที่สหรัฐเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
คนสหรัฐเนี่ยเขาค่อนข้างคุ้นชินกับไต้หวันเป็นอย่างมากนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลก เพราะว่าจริงๆแล้วประเด็นของไต้หวันเนี่ยอยู่ในประเด็นความสนใจทางการเมืองนะครับ แล้วก็ในประเด็นข่าวของสหรัฐเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับ แม้กระทั่งการมาเยือนไต้หวันของ แนนซี่ เพโลซีในครั้งล่าสุดเนี่ยมีคนไปสอบถามนะครับ Pew Research ทำการวิจัยว่าประเด็นไต้หวันเนี่ยถือเป็นประเด็นที่คุณให้ความสนใจไหม ปรากฏว่าชาวสหรัฐถึง เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ บอกว่าเป็นเรื่องที่ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ดังนั้นเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ
อืม
ทีนี้เรามาดูในมิติทางด้านของ ซอฟต์พาวเวอร์ มิติของทางด้านวัฒนธรรมนะ แล้วก็อัตลักษณ์กันบ้าง คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันมีการดีเบตการถกเถียงกันมาถึงการมีอยู่ของความเป็นไต้หวันนะ หรือว่า Taiwanese เนี่ยนะครับ มันมีอยู่มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยอาจจะแยกไม่ออกด้วยซ้ำนะครับว่าอะไรคือจีนอะไรคือไต้หวันนะครับ แม้กระทั่งในประเทศไทยเราเองเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราเราอาจจะไม่รู้ตัวนะ แต่เราเสพอะไรที่มาจากไต้หวันเนี่ยนะครับ ไม่น้อยทีเดียวนะครับอ่ะย้อนกลับไปเปาวุ้นจิ้น
ค่ะ
เคยดูกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
จริงๆเปาวุ้นจิ้นเนี่ยผลิตที่ไต้หวันนะครับเป็นเป็นผลงานของไต้หวัน
ค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยนะครับอ่าองค์หญิงกำมะลอ เอฟ โฟร์ นั่นก็ของไต้หวันนะครับ อันนั้นคือสิ่งที่คนไทยเนี่ยเราเสพมาตลอด แต่ว่าเราอาจจะยังไม่ไม่ทราบนะครับว่าอ่าหรือว่าอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้นึกถึงความ ว่าว่านี่คือไต้หวันนี่คือจีนอ่าแต่ว่าในในครั้งนี้นะครับหลังจากที่มีข่าวของ
อ่า
Nancy Pelosi เนี่ยผมเชื่อว่าทำให้คนไทยเนี่ยหันมามองประวัติศาสตร์แล้วก็ฉุกคิดเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสื่อบันเทิงนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูเรื่องของอาหารการกินกันบ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องอาหารเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ แล้วก็ไต้หวันเองเนี่ยเขาก็พยายามจะชูเรื่องนี้ ถ้าใครไปไต้หวันนะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะประทับใจนะผมด้วยก็เช่นเดียวกัน คุณทิวลิปก็น่าจะชอบ ก็คือสตรีทฟู้ด
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วไม่ใช่สตรีทฟู้ดธรรมดาด้วยอาจารย์ ชาไข่มุกที่มีอยู่ทุกมุม
โอ้ เหมือนเหมือนที่เราไปไปมาเลเซียด้วยกันแล้วเราเจอทุเรียนใน่ทุกมุมอะนะฮะ
ใช ใช่ใช่ค่ะ
ที่ไต้หวันเนี่ยก็มีชาไข่มุกเต็มไปหมดเลยแต่จริงๆแล้วถ้าเราถามคนไต้หวันเนี่ยนะครับว่าอะไรคืออาหารที่เขารู้สึกว่าเป็นตัวตนของเขาเป็นอัตลักษณ์ของเขาเนี่ยเขาจะตอบว่าเป็นเต้าหู้เหม็นหรือว่าโชโดฟูเป็นเต้าหู้ที่เอามาหมักไม่แน่ใจว่าคุณทิวลิปเคยทานไหมมันจะค่อนข้างกลิ่นแรงนิดนึงอ่ะอันนี้เขามองว่าเป็นเอกลักษณ์ของของไต้หวันแต่นั่นคือสิ่งที่คนไต้หวันเขาเขามองนะครับ
นะคะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าถามจากคนต่างชาติเหมือนที่คุณโทลิปบอกเนี่ยครับสิ่งหนึ่งเลยที่คนไต้หวันเนี่ยคนต่างชาติมองไปที่ไต้หวันก็คือเรื่องของชาไข่มุกหรือว่า milk tea อันนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของไต้หวันเลยถึงขนาดที่มีการบอกว่าเอ๊ะหรือเราจะเอาชานมไข่มุกเนี่ยมาเป็นหน้าพาสปอร์ตของไต้หวันเสียเลยเพราะว่านี่คือสัญลักษณ์ประจำชาติของไต้หวันที่คนทั่วโลกเนี่ยนะครับ
อืม
recognize หรือคนทั่วโลกเนี่ยให้การยอมรับ ถ้ามองกลับไปเนี่ยนะครับในกระแสโซเชียลมีเดียเนี่ยที่จะมีการโต้เถียงกันไปกันมานะระหว่าง netizen ชาวจีนชาวไต้หวันแล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับก็เคยมีนะครับสิ่งที่เรียกว่า Milk Tea Alliance หรือว่าพันธมิตร Milk Tea พันธมิตรชานมเนี่ย ตอนนั้นย้อนกลับไปเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มีวาทกรรมกันนะครับกับนักแสดงซีรีส์วายไทยแล้วก็ทีมไต้หวันนะครับทีมฮ่องกงมาเก๊าก็มารวมตัวกันแล้วก็ของไทยด้วยภายใต้ชื่อ
ค่ะ
Milk Tea Alliance เพื่อที่จะต่อกรนะครับกับ netizen ชาวจีน
ค่ะ
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของ Milk Tea เนี่ยล่าสุดก็มีกระแสดราม่าอีกแล้วนะครับมีเน็ตไอดอลชื่อดังนะครับชาวไต้หวันที่ชื่อว่าฮีบี้เทียนนะครับอายุ สามสิบเก้า ปีนะครับเป็นอดีตสมาชิก Girl Girl Group ที่ชื่อว่า ชีเนี่ยนะครับหรือ เอส เอช อี เนี่ยนะครับปรากฏว่าหลังจากที่ แนนซี่เพโลซี่เนี่ยมาเยือนไต้หวันใช่ไหมครับเธอก็โพสต์ภาพนะครับว่ากำลังทานอาหารอยู่แล้วก็มีชานมนะครับแล้วก็มีพาสต้าเธอกำลังทานพาสต้าอยู่ปรากฏว่าทัวร์จีนลงเลยครับเพราะว่ามองว่านี่คือการสนับสนุนการมาของแนนซี่เพโลซี่ที่ไต้หวันเพราะว่าทำไมครับ milk tea นั่นคือไต้หวันแน่ๆละแต่ว่าพาสต้าเนี่ยเพราะว่าแนนซี่เพโลซี่เนี่ยมีเชื้อสายอิตาเลียน
อืมละเอียดมาก
ดังนั้นเนี่ย เป็นการตีความว่านี่คือการสนับสนุนการมาเยือนแนนซี่เพโลซี่ที่ไต้หวันเป็นไงครับมันมีสัญญาทางอาหารเนาะนอกจากนี้นะครับยังมีอีกสิ่งหนึ่งครับที่เป็นถือว่าเป็นสัญลักษณ์ทางอาหารแล้วก็เป็นสัญญาเป็นอัตลักษณ์ของไต้หวันก็คือพายสับปะรดอ่ะอันนี้เนี่ยหลายๆคนที่ไปไต้หวันก็คงจะชอบนะแล้วก็ซื้อติดไม้ติดมือกลับมาเพราะว่านี่คือของฝากจากไต้หวัน
โอ้ ย ค่ะ
ก็ฮิตมากนะครับถึงขนาดที่ว่า ไช่อิงเหวินนะครับประธานาธิบดีของไต้หวันเนี่ยหลังจากที่พบปะกับแนนซี่เพโลซี่มีการมอบสายสะพายนะครับแล้วก็จับไม้จับมือกันไม่จับไม้จับมือสิทักทายกันนะครับ
อืม
บ่งบอกถึงความเป็นพันธมิตรกันและสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นพันธมิตรที่สำคัญคือไช่อิงเหวินเนี่ยได้มอบพายสับปะรดนะครับยี่ห้อ Sunny Hills เนี่ยให้กับทางแนนซี่เพโลซี่กลับไปด้วยเพราะว่าอะไรครับพายสับปะรดเนี่ยในภาษาทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาฮกเกี้ยนเนี่ยมีชื่อที่เป็นมงคลครับแปลว่าการเริ่มต้นที่ดีการเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ตัวลักษณะของพายสับปะรดเนี่ยพออบออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีสีเหลืองเหมือนทองคำเลยมันก็เลยดูเป็นลักษณะที่รุ่งเรืองนะครับร่ำรวยก็จะนิยมมอบให้ตามโอกาสสำคัญสำคัญต่างๆก็เลยมีการมอบพายสับปะรดเนี่ยที่เป็น
ค่ะ อ่า
สัญลักษณ์ของไต้หวันเป็นขนมของไต้หวันเนี่ยกับให้กับแนนซี่เพโลซีแล้วก็ไช่อิงเหวินเนี่ยเอามาขึ้นใน Instagram ด้วยครับ
เรื่องอิทธิพลทางวัฒนธรรมเรื่องอาหารเรื่องอะไรพวกนี้นี่คุยกันได้ยาวไม่หยุดเลยนะคะ
ทำให้เรานึกถึงแล้วอ๋อไต้หวันนี้นอกจากชานมไข่มุกแล้วก็จริงๆแล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยเนาะที่ที่คนไทยเนี่ยอาจจะอาอาจจะลืมไปว่าอ๋อจริงๆแล้วเราก็ได้รับ
ใช่
ได้เสพวัฒนธรรมจากทางไต้หวันอยู่ด้วยครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะสวัสดีค่ะ เอาละค่ะถ้าใครหิวนะคะดึกๆอย่างนี้ก็อาจจะยังพอหาอะไรทานได้อยู่นะคะที่มาจากไต้หวันชานมเอ่ยพายสับปะรดนะคะเมืองไทยก็มีชาบูจากไต้หวันด้วยนะคะคุณผู้ชมและนั่นคือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ